สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนที่หนึ่งนะคะ ซีรีส์ความรักนะคะ ตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะกวางก็ทำคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะ กวางจะทำนะคะทุกๆตอนนะคะ เป็นเพื่อนให้กับคนธาตุน้ำนะ ส่งกำลังใจนะคะ ให้กับคนธาตุน้ำนะคะ ที่กำลังมองหารักแท้อยู่นะคะกวางก็จะทำให้กับเพื่อนๆจนกว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณนั่นแหละนะคะ เอ่อคลิปซีรีส์ความรักนะคะ กวางก็จะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นคลิปรายเดือนนะคะ กวางก็จะนับแบบตะวันตกนะ โอเคค่ะ ชาวมีนพิจิกกรกฎนะคะ มาดูซิว่าพลังงานตอนนี้ของคุณนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในมุมมองของรักแท้นะคะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์คุณจะมีพลังงานดึงดูดรักแท้กลับมาไหมเนี่ยนะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวตนของมีนพิจิกกรกฎนะคะ คุณจะได้เป็นไพ่ The Hangman เข้ามานะ เอ่อมีไพ่สิบไม้เท้าเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยเข้ามาด้วย ช่วงนี้นะคะ กวางมองว่า คุณกำลังอยู่ในกรอบความสัมพันธ์นะคะกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมานะ แล้วก็ตีกรอบให้กับคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณนะคะ คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเคยเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะ คนที่คุณเคยผูกพันนะคะ คนที่คุณเคยรักเขามากที่สุดนะ อาจจะมีการกลับมาแล้วนะคะ เขาอาจจะปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่กับแทนที่ว่ามีนพิจิกกรกฎนะคะ คุณจะดีใจนะกับการกลับมาของเขานะคะ มันกลับทำให้คุณรู้สึก ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยก็ได้นะ เพราะความรู้สึกตำแหน่งของคุณคุณได้เป็นไพ่สิบดาบเข้ามา แต่คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นอะไรนะ ไม่ได้โกรธเขาไม่ได้แค้นเขา มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายมานานแล้วนะคะ หรือเลิกลากันมานานแล้วนะคะ นั่นอาจจะ เป็นเพราะว่าเขานะคะ อยากจะกลับเข้ามานะคะ ทวงสถานะอ่ะความสัมพันธ์เดิมนะจากคุณ แต่คุณรู้สึกแบบว่า คุณไม่สามารถนะคะ ที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับเขาได้แล้วก็ได้นะ หรือถ้ามันจะเป็นไปได้นะ เหมือนตัวคุณต้องใช้เวลานะ เขาต้องทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถพังกำแพงนะคะ ให้คุณนั้นนะคะ สามารถตอบสถานะความสัมพันธ์นะคะ ที่ชัดเจนกับเขาได้ว่าคุณนั้นจะกลับไปเป็นกับเขาเหมือนเดิม ตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วนะ คุณมองว่าไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วนะ ว่าคุณจะให้คำตอบนะคะ ว่าคุณจะ กลับมาให้โอกาสเขาไหมนะ มันอยู่ที่ตัวเขาค่ะว่าเขาจะทำยังไงนะทำให้คุณนั้นเชื่อใจเขาอีกครั้งนะคะ แต่คุณให้อภัยเขานะ คุณให้อภัยเขาแล้ว คุณอโหสิกรรมให้เขาแล้วนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมานะ มันเหมือนกับว่าคุณได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ได้เดินหน้าต่อนะคะ กับตัวเองนะคะ แล้วบทเรียนตรงนั้นนะคะ มันทำให้คุณนั้นตีกรอบนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แม้กระทั่งนะคะคนใหม่ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ โอเคนะคะ ประมาณว่าหรือว่าคนคนนี้นะคะเอาจริงนะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเลยตั้งแต่แรก คนคนนี้นะ อืมอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันในสมัยเรียนก็ได้เท่าที่กวางดูนะ เออฉะนั้นความสัมพันธ์นี้จึงถูกตีกรอบนะคะอยู่ในระยะที่มันควรจะเป็นน่ะแต่คุณรู้สึกว่าเขานะคะเหมือนกับรู้สึก อะไรกับคุณมากมายมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ ความรู้สึกนะคะที่คุณวางสถานะให้เขานะคะในระดับ เพื่อนนะคะหรือว่าพี่น้องหรืออีกในหนึ่งนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์รักใหม่กวางมองว่ามีนพิจิกกรกฎนะคุณอาจจะเจอนะคะในลักษณะความสัมพันธ์ที่ ต่างวัยต่างอายุกันมากเลยอ่ะ มันทำให้คุณไม่กล้าคาดหวังเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าที่กลับมานะคะคุณมองว่ามันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะในความรู้สึกของคุณตอนนี้นะแต่ในอนาคตไม่รู้ค่ะ ก็บอกแล้วไงมันไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยมันเป็นปัญหาของเขานะคะถ้าสมมติว่าเขาอยากขอโอกาสคุณนะคะเขาก็ต้องใช้ความสามารถนะใช้พลัง power ของตัวเขาเองนะคะมาทำให้คุณนั้นรู้สึกเชื่อใจไว้ใจก็คือพูดง่ายๆมาพังกำแพงในหัวใจคุณได้อะ แต่ตอนนี้นะคะคุณยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาและคุณนั้นนะคะก็ยังไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมกับเขาอะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนตัวเขาอะจะกระวนกระวายนะ ห้าไม้เท้า เขากระวนกระวายนะคะ เพื่อที่จะได้ความรักจากคุณ เขาอยากได้ความรู้สึก ที่เป็นความรักจากคุณอะมีนพิจิกกรกฎ และนั่นนะคะมันทำให้เขาพยายามมากอะนะคะที่จะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะมาอยู่ในหัวใจคุณนะเขาเหมือนเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้อะประมาณนี้เลยอะนะคะหรือคุณอาจจะต้องมีดีอะไรในตัวเองนะมีนพิจิกกรกฎนะคะทำให้เขานั้นนะคะลืมคุณไม่ลงลืมคุณไม่ได้อะประมาณนี้ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายคิดถึงคุณได้อะนะหรือไอ้ความต่างวัยนะคะหรือความต่างอะไรก็แล้วแต่นะที่ มีเข้ามานะคะมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้แคร์เลยอะนะไม่ได้แคร์ว่าอนาคตนะคะความสัมพันธ์นั้นนะคะจะเป็นไปได้หรือไม่ได้อะแต่เหมือนกับว่าตอนนี้เขาต้องการคุณเขาต้องการมากกว่าพี่น้อง อืม แล้วก็ต้องการมากกว่าเพื่อน ด้วยนะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าอะอย่างที่กวางบอกอะนะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะค่ะ ในเมนนี้นะคะพลังงานที่มันขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นี้จึงถูกตีกรอบโดยคุณนะ โอเคนะคะเป้าหมายของคุณคือความรัก ที่เป็นครอบครัวความรักที่ซื่อตรงความรักที่ซื่อสัตย์เท่านั้น เห็นไหมคุณต้องการคนซื่อสัตย์คุณต้องการคนหนักแน่นนะถ้าความรักนี้เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้คุณก็ไม่ต้องการ คุณต้องการความรักที่มันมองเห็นอนาคตได้ คุณไม่ได้ใช้ความรู้สึกนำทางอย่างเดียวนะ มีนพิจิกกรกฎ นะคะ คุณใช้นะคะความเป็นจริงนำทางด้วยนะคะ คุณไม่ใช่คนที่ใช้จินตนาการนะคะ วาดฝันวาดวิมานนะ แต่คุณมองความจริงค่ะ ว่าความสัมพันธ์นะคะที่มันเข้ามาอยู่ในตอนนี้นะคะ มันเป็นจริงได้ไหม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณก็จะถอยห่างออกมา จะเป็นตัวคุณน่ะ เพราะคุณไม่อยากเจ็บปวดอะค่ะ อืม เพราะคุณรักใครคุณก็ทุ่มเทแล้วคุณก็คาดหวังไว้ คุณรู้สึกว่ายิ่งคาดหวังไว้เยอะ คุณยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น คุณอาจจะเคยผ่านจุดนี้มานะ เหมือนคนเก่าที่กลับมาหาคุณก็เช่นกันนะ คุณเคยคาดหวังกับเขาไว้มากนะ แล้วอยู่ๆวันนึงกลับมาแล้วอยู่ๆคุณจะให้โอกาสเขาง่ายๆ คาดหวังเขาง่ายๆแบบนี้คุณรู้สึกมันเสี่ยงเกินไปเปล่านะ ตัวคุณก็มีหัวจิตหัวใจนะคะ จะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าถ้าเขาจะเข้ามาเรียกร้องนะ ให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมไวๆอย่างเงี้ยนะคะ คุณ ไม่สามารถฝืนใจตัวเองได้อะที่จะให้มันเป็นเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอยู่แล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้นะ เพราะคุณก็ดูเหมือนแบบ move on มาไกลแล้วอะ แต่คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธเขานะ เออ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ความรู้สึกดีๆจากเขา คุณก็พยายามที่จะซึมซับนั่นแหละนะ จากสิ่งดีๆนะคะ จากสิ่งที่เขาอยากจะมาแก้ไขนะคะ เปลี่ยนแปลงทำดีกับคุณเนี่ย คุณก็พยายามที่จะซึมซับนะคะ ตรงนั้นนะคะ เข้ามาสู่นะคะ ในจิตใจคุณ แต่ว่ามันจะซึมยากหน่อยนะ เพราะว่าสิ่งที่มันฝังอยู่ในใจคุณมันเยอะมากกว่านะ มันคือการเริ่มต้นเท่านั้นนะ ที่จะพิสูจน์ว่าคนเก่านะคะ ที่ห่างหายกันไปนานนะคะ กลับมาอยู่ตอนนี้เป็นคู่กรรมนะคะ หรือว่าเป็นคู่กัน โอเคนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย เหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่กล้าคาดหวังนะ มีนพิจิกกรกฎไม่กล้าคาดหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นอนาคตว่ามันจะเป็นไปได้ เออ อย่างเด็กเนี่ยที่เข้ามาพัวพันกับคุณอย่างเงี้ยนะ หรือคนที่แบบมีความต่างนะคะ เรื่องสังคมสถานะการเงินการงานเงี้ยนะ เข้ามามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามันจะเป็นไปได้หรอ เขาจะรักเราจริงหรอ คุณเลยไม่อยากคาดหวังอะไรอะค่ะ เนี่ยเอ่อปัญหาที่มันเกิดนะคะ คือไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะ พลังงานของคุณนะคะ คุณยังรู้สึกว่ามันยังเป็นความรักในรูปแบบเด็กๆอยู่เลยอะ คุณรู้สึกว่ามันยังเป็นความรักที่ยังไม่โตก็ได้นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการกลับมาของคนที่คุณเคยรักเคยผูกพันนะ คุณก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เติบโตมากพอนะ ที่จะ ทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะเปิดใจคบอีกครั้งอะคุณยังไม่ได้รู้สึกตรงนั้นค่ะ สิ่งเดียวนะที่จะทำให้คุณยอมรับเขาได้นั่นก็คือมันอยู่ที่ตัวเขาจะต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นนะ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณนะ จะมาฝืนหัวใจหรือบังคับหัวใจกันนะ มันเป็นไปไม่ได้ อืม แต่คุณก็แบบไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรนะ ก็คือคุณปล่อยวางไปแล้วอะนะ คุณไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะค่ะ แต่ก่อนคุณอาจจะรู้สึกมากนะคะ แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไร เอาเป็นว่าคุณจะเป็นผู้ดูก็แล้วกันนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม คุณจะเป็นผู้ดูผู้มองแต่คุณไม่คาดหวังนะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ สำหรับมีนพิจิกกรกฎนะคะ เดี๋ยวกวางจะลองขอไพ่ขยายห้า ไม้เท้านะคะเขาต้องการคุณมาก เขาพยายามมากเขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนพี่น้องนะคะหรือสิ่งที่คุณตีกรอบให้เขาเนี่ยเขาไม่ต้องการแค่นี้เขาต้องการมากกว่านี้นะเนี่ยเขากำลังกังวลกระวายนะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้อะค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ ความรู้สึกเขากระวนกระวายนะคะ อืม มีไพ่ The World เข้ามาด้วยอะ ขออีกใบค่ะตอนนี้เขาอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะเขาต้องการคุณอะ เขาอยากได้มากกว่านี้ ประมาณว่าเขากระวนกระวายส่วนคุณก็เย็นชาใส่เขาเฉยชาใส่เขา แล้วก็มีไพ่ Justice เข้ามาด้วยนะ เขาจะไม่ยอมรับนะคะในผลลัพธ์ที่คุณตัดสินใจมันเหมือนว่า เขาต้องการนะคะ ความสัมพันธ์นะคะในแบบที่ หัวใจเขาเรียกร้องเท่านั้นนะเขาไม่อยากให้คุณปฏิเสธความสัมพันธ์เขาเขาอยากให้คุณรักเขาอะ อ่ะจะมาบังคับอะไรกันล่ะเนี่ยมันเหมือนกับห้าไม้เท้า The World Justice เหมือนเป็นการบังคับอะเขาอยากให้คุณรักเขาได้มากกว่านี้ค่ะแต่ในขณะที่แบบมีนพิจิกกรกฎน่ะคุณยังแบบ นิ่งอึ้ง ใส่เขาอยู่เลยอะเบลอเบลองงกับความสัมพันธ์นี้นะประมาณว่า วันนั้นนะคะที่ทิ้งกันไปนะคุณเจ็บปวดขนาดไหนกว่าที่คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยมันยากมากเลยนะสำหรับคุณ มีนพิจิกกรกฎ <laughs> คุณแบบว่าจะมาบังคับอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะ มันก็ต้องทำให้คุณเชื่อใจสินะถ้าอยากจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้โอกาสสิประมาณนี้มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะกลับมาง่ายๆแบบนี้นะไม่ใช่มีนพิจิกกรกฎแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เออกวางลืมพูดราศีนะคุณอาจจะมี passion กับชาวราศีกุมเข้ามาด้วยนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะแล้วก็มีคนธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เอ่อกวางจะลองขอไพ่ขยายนะเป็นไพ่สิบดาบนะเรามาดูกันนะว่าไพ่สิบดาบนะคะมาบอกถึงความรู้สึกของคุณนะ สิบดาบมาบอกสามถ้วยค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือมีความรู้สึกให้ ในลักษณะความเป็นเพื่อนพี่น้องเท่านั้นนี่คือสิ่งที่คุณให้ได้ตอนนี้ถ้าเขาไม่ต้องการคุณก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเหมือนกันเพราะคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่า ก็คุณยังไม่ได้เชื่อใจอะไรเขาเนาะจะให้คุณให้สถานะมากมายกว่านี้มันคงเป็นไปไม่ได้คุณจะไม่ฝืนความรู้สึกของตัวเองเด็ดขาดเห็นปะเนี่ยคือสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด ถ้าเขาถามตอนนี้นะคะว่า คุณกับเขาเป็นอะไรกันหรือว่าถ้าสมมติเขาถามคุณตอนนี้ว่าขอกลับมาคืนดีได้ไหมสิ่งที่คุณจะตอบก็คือสิ่งที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะไปได้นานและก็ดีที่สุดนั่นก็คือสถานะเพื่อนหรือพี่น้องคุณให้ได้แค่นี้จริงๆนะแต่ถ้าอนาคตนะคะมันจะพัฒนานะคะไปเป็นในลักษณะสถานะความสัมพันธ์แค่ไหนมันก็อยู่ที่เขาค่ะว่าจะสามารถทำให้คุณเปิดใจได้ไหม ประมาณนี้เลยนะจ๊ะมีนพิจิกกรกฎนะตอนนี้นะคะพลังงานของคุณคือการระวังตัว ระวังตัวระวังใจนะคะตีกรอบ คนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณไม่ว่าจะเก่าใหม่นะคะและยิ่งเป็นความสัมพันธ์อะไรที่คุณเห็นถึงอุปสรรคหรือความต่างที่จะคบกันเนี่ยนะคะคุณจะไม่คาดหวัง นี่คือสโลแกนของมีนพิจิกกรกฎนะที่เข้ามาตอนนี้นะคะ และนี่นะคะคือความสัมพันธ์นะคะทั้งหมดนะเท่าที่กวางเปิดมานะคะอาทีนี้นะคะสิ่งที่ กวางจะเปิดต่อไปนะคะนั่นก็คือ เอ่อความรู้สึกของเขานะคะแล้วก็ความรู้สึกของคุณแต่กวางนะคะ กวางจะเปิดนะคะเป็นความรู้สึกของเขาก่อนนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีนพิจิกกรกฎ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามานะคะ อืม เขาพบคุณเหมือนกับรักครั้งแรกที่เราเคยรักกันอะประมาณเนี้ย คล้ายๆกับรักครั้งแรกเลยเหมือนรักแรกพบเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนเก่าที่เคยรักเคยผูกพันเข้ามาอย่างเงี้ยเขาจำบรรยากาศนะคะในวันแรกที่คุณรักกันได้เลยนะเนี่ยแปดไม้เท้าเนี่ย ถ้าเป็นความรักที่เด็กกว่านะกวางมองว่าเขาดึงดูดกับคุณมากในแว็บแรกที่เจอเลยอะแล้วความรู้สึกเขามันไปไวมากค่ะมันรวดเร็วมากเลยจนคุณอาจจะแบบไม่ได้ตั้งตัวอืม มีไพ่เดอะสตาร์เข้ามานะคะ มันดึงดูดมากจนอธิบายไม่ถูก เออมันเหมือนกับว่าเขาอยู่ใกล้คุณน่ะนะคะมันทำให้เขารู้สึกแบบว่ามีพลังงานที่ดีหมุนเวียนรอบตัวเลยอะ ทำให้ใจหวิวอย่างเงี้ยทำให้ใจเต้นอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยอาการของเขานะคะมันแสดงออกมานะคะเหมือนเหมือนครั้งแรกที่คุณรักกันเลยเห็นปะแปดไม้เท้าเดอะสตาร์เข้ามา อืมโอเคค่ะไปต่อสิ เป็นความรู้สึกที่อธิบายยากประมาณนี้แต่เขาเอ่อเชื่อในความรู้สึกเขานะว่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากเลย ประมาณนี้นะ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบเข้ามาแต่สิ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณคือคุณไม่เหมือนเดิม ประมาณนี้นะหรือว่า คุณเคยแสดงออกนะคะ ว่าคุณเคยแคร์เขานะคะมากกว่านี้นะคะเขามองว่าคุณเปลี่ยนไปจากเดิมอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาไม่ชินอ่ะนะหรือว่าตัวของมีนพิจิกกรกฎนะคะตัวคุณนั้นนะคะไม่ได้แสดงอาการนะคะในลักษณะที่เราเคยสนิทกันอะเหมือนกับว่าเราเคยผูกพันกันมากเราเคยสนิทกันมากแต่วันนี้พอเราโคจรนะคะกลับมาพบกันอีกอ่ะเขากังวลใจมากค่ะกังวลใจมากว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะเขาจะไม่ได้รับความเหมือนเดิมจากคุณอะมีนพิจิกกรกฎ อืมแต่ถ้าเป็นความรักนะคะใหม่ๆนะที่เข้ามานะคะ ที่มีอายุต่างกันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขากังวลว่าคุณจะเอานะคะอุปสรรคตรงนี้นะคะมาตัดโอกาสเขาอะ อืม ไปต่อเนาะ เขารู้สึกยังไงอีกคะมีไพ่ The Strength เข้ามานะคะ เขารู้สึกจุกๆหน่วงๆในใจนะ เขากำลังหาวิธีนะว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือเขาเองอาจจะ พยายามเนาะงัดความทรงจำในอดีตที่เคยผูกพันกันมานะมาทำให้คุณนั้นน่ะนะคะ เกิดมีความรู้สึกอีกครั้งนะคะแต่มันยากมากเหลือเกินอ่ะมันเหมือนกับว่าต่อให้เขางัดนะคะเรื่องราวในอดีตอะไรที่มันจะแสนดีที่มันเคยแสนดีอ่ะนะแต่คุณนั้นอ่ะฝังใจนะคะกับอดีตที่เขาเคยทำร้ายคุณมากกว่า ประมาณนี้ อืมเขาอะจดจำแต่เรื่องดีๆกับคุณนะในสิ่งที่ดีๆที่คุณทำเพื่อเขาอะนะคะวันนี้เขากลับมานะคะอาจจะเป็นเพราะแบบเขาเสียดายคุณก็ได้นะกลับมาเห็นคุณอีกทีนะคะคุณก็ เปลี่ยนไปเยอะอะนะมันว้าวสำหรับเขาอะค่ะนะเขาก็รู้สึกแบบว่าอยากจะกลับมาขอโอกาสประมาณนี้เลยอาจารย์มีนพิจิกกรกฎ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่นะคะเขามองว่าความต่างเรื่องอายุนะวัยวุฒิตรงนั้นนะคะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยสำหรับเขา แต่เขามาแบบเด็กเกินไปไงเขามาแบบเด็กๆเกินไปการกระทำอาจจะเด็กเกินไปแล้วคุณไม่กล้าคาดหวังนะกับความรักที่ คุณรู้สึกว่ายังไม่มีเครดิตอะค่ะประมาณนี้คุณน่าจะเจอความรักใหม่ที่อายุต่างกันแล้วล่ะเท่าที่ดูนะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าที่กลับมาค่ะเหมือนเขาแบบอยากจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิมแต่มันสายไปแล้วอะค่ะสำหรับคุณเนาะ ทำดีที่สุดอย่างที่กวางบอกอะคุณให้ได้แค่นี้จะเอาแค่ไหนประมาณนี้ อีกใบหนึ่งสิ แล้วก็มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามานะคะ อืมใช่ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขายังไม่โตยังไม่โตที่คุณจะเชื่อใจเขาได้เลย ถ้ากลับมามันต้องมีอะไรดีกว่านี้ถ้ากลับมามันจะต้อง ไม่เอานะคะ การกระทำคำพูดนะคะหรือว่านิสัยเด็กๆมาใช้กับคุณ อืมคุณจึงยังแบบว่าไม่สามารถการันตีได้นะแล้วยังไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสได้นะกับความสัมพันธ์นี้คุณมองว่าเขาก็เหมือนเดิมอ่ะเขาก็เป็นเขาคนเดิมในขณะที่คุณก็เปลี่ยนไปเยอะมากคุณดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาอีก อืมโอเคนะคะ อาทีนี้นะ กวางจะขอเป็นความรู้สึกของมีนพิจิกกรกฎอะค่ะคุณรู้สึกยังไงคะ มีไพ่สี่เหรียญเข้ามา มีนพิจิกกรกฎเฉยชาเย็นชามาก รู้สึกนิ่งๆเลยค่ะตอนนี้คุณแบกอะไรไว้เนี่ยตอนเนี้ยคุณยังงงกับตัวเองเลยว่าคุณแบกอะไรไว้ คนที่เข้ามาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกช็อกมากทำให้คุณรู้สึกตะลึงมากนะคะคนเก่าที่กลับมาคุณก็รู้สึกตะลึงมาก ส่วนคนใหม่นะคะคุณก็ยังแบบ มองอะไรไม่ออกเลยอะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยนะ คุณยังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้นะคะโอกาสที่จะเติบโตเนี่ย ไปด้วยกันเนี่ยคุณคุณยังมองไม่ออกนะว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนซึ่งมันอาจจะเป็นไปไปได้ก็ได้ค่ะมันต้องไว้ติดตามตอนที่สอง นะแต่ตอนนี้สภาวะของคุณแบบว่าขอดูเฉยๆก็แล้วกันนะยังไม่อยากที่จะแบบว่า คาดหวังอะไรกับใครเลย อ่ะคุณรู้สึกยังไงอีกคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาอืม อืม ความรักเด็กๆจริงๆสองถ้วยเข้ามานะคะ รักแท้ เวลาที่คุณนะคะ move on ออกมานะคุณก็อยากได้รักแท้คุณไม่อยากได้รักเดิมนะแล้วต้องทำให้คุณนั้นนะคะมาร่วมเผชิญกับความลำบากประมาณนี้ ไม่อยากร่วมเผชิญนะคะกับวิบากกรรมเก่านะฉะนั้นคุณจึงแบบว่ามันหนักใจละมันเริ่มจะ เอ่อเป็นการตัดสินใจที่ยากแหละ มันตึงๆในความรู้สึกนะคะ โอเคค่ะคุณน่ะนะไม่อยากไปอยู่ในจุด ที่คุณต้องไปเผชิญวิบากกรรมกับเขาอะประมาณนี้คุณอาจจะเผชิญมาแล้ว move on มาแล้วนะคะอยากจะไปอยู่จุดเดิมอะคงจะไม่มีนะคะมีไพ่ The Emperor เข้ามานะคะ โอเคนะแต่ตัวคุณอะมีพิจิกกรกฎนะคะคุณก็ไม่ได้รั้งนะคะให้ใครมาอยู่นะกับคุณตรงนี้หรอกนะ Emperor เนี่ย ขออีกใบค่ะ แล้วก็มีไพ่แปดเหรียญเข้ามากวางมองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณโตโตมากโตกว่าทั้งเก่าที่เข้ามานะคะ ทั้งคนใหม่ที่เข้ามานะคุณโตนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสามารถนะคะเลือกคนที่เหมาะกับคุณได้มากกว่านี้แปดเหรียญเข้ามาเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะในคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณคุณไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตนะคะไปกับคุณได้ไหมเพราะแน่นอนค่ะ การที่คุณนะคะได้เรียนรู้นะคะได้เติบโตนะคะ มาอย่างมีคุณภาพ ต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะคะจากประสบการณ์นะที่แบบว่าคุณผ่านมานะคะในเรื่องของความรักนะคะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วคุณยังรู้สึกแบบว่า มีอนาคตไปร่วมกันไม่ได้แบบนี้นะคุณก็ขอ bye bye นะ bye bye ในที่นี้นะคะคุณก็จะปฏิปฏิเสธเขาไปแบบอ่อนโยนนะนั่นก็คือวางสถานะ ให้เป็นคนรู้จักกับเพื่อนพี่น้องแค่นี้เอง ถ้าคนไหนนะคะที่คุณรู้สึกว่าเออมันไปกันไม่ได้นะ เพราะคุณไม่ได้ใช้หัวใจนำทางอย่างเดียวนะคุณรู้สึกว่าใช้หัวใจนำทางมาตลอดเลยที่ผ่านมานะสุดท้ายนะคะก็มาตกม้าตายด้วยความเจ็บปวดตลอดนะช่วงนี้นะคะคุณใช้ความคิดใช้ความรู้สึกนะควบคู่กันไปถ้ามันสัมพันธ์กันเมื่อไหร่นะคะนั่นแหละค่ะจะคือความรักที่ใช่สำหรับคุณแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ต่อให้คนที่คุณเคยรักเขากลับมาแล้วนะคะหรือว่าคนใหม่นะที่เข้ามากำลังพยายามพิสูจน์รักแท้คุณอยู่เนี่ยคุณก็ยังไม่เชื่ออะไรนะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะยังไม่โตพอนะที่จะทำให้คุณตัดสินใจ ที่จะตอบตกลงกับใครสักคนหนึ่งเลย โอเคนะคะ ขอบทสรุปค่ะ บทสรุปการตามหารักแท้นะชาวมีนพิจิกกรกฎ The World เข้ามาอนาคตเท่านั้น อนาคตนะคะเท่านั้นนะคะที่ จะการันตีนะคะความรักว่าไปกันได้แล้วต้องมองไปทิศทางเดียวกันด้วยนะ มันเหมือนกับว่าคุณพัฒนาตัวเองนะคะไประดับหนึ่งแล้วอะนะคะคุณอาจจะ move on ไปไกลกว่าเขานะหรือว่าชีวิตของคุณมันไกลกว่าเขามากๆเลยอะนะคะ ฉะนั้นนะคะคุณจะต้องเลือกคนที่เป็นอนาคตไปพร้อมกับคุณได้ แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามาเห็นไหม คุณรู้สึกว่า คุณ move on มาแล้วแล้วทำไมคุณต้องไป ต้องไปร่วมเผชิญวิบากกรรมกับเขาอีกอะนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะ เออคุณมองว่าเขายังไม่โตพออะนะหรือคุณอาจจะมองว่าเขายังนะคะ เดินตามคุณไม่ทันนะคะในเรื่องของการพัฒนานะคุณน่าจะพัฒนาไปไกลกว่าเขา อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่เดอะซันเข้ามา คุณก็ยังเชื่อว่าคุณนั้นนะคะสามารถที่จะมีคนดีๆเข้ามาได้มากกว่านี้เท่าที่กวางดูเนาะเพราะว่าบทสรุปหน้าไพ่เป็นเดอะซันด้วย หรือว่าคุณอาจจะไม่เลือกใครเลยในตอนนี้มีพิจิกกรกฎ ไม่รู้สิ จะเป็นใครก็แล้วแต่นะทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะถ้าพิสูจน์ให้คุณนั้นรู้สึกว่าความรักนี้มันจะโตไปด้วยกันนะมันจะต้องมีอะไรนะคะดีๆไปด้วยกันนะไม่ใช่ เลือกมาแล้วไป สร้างวิบากกรรมต่อกันเนี้ยไปไปร่วมเผชิญวิบากกรรม กันอะเพื่ออะไรนะคุณรู้สึกว่ามันต้องดีกว่านี้นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกนะคะมีนพิจิกกรกฎ โอเคนะคะและนี่คือการตามหารักแท้นะคะคนที่อยู่นะคะในช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่นะคะแต่อาจจะเป็นคนที่ใช่ในอนาคตก็ได้นะคะอันนี้มันเพิ่งเริ่มแรกนะคะในความรู้สึกของคุณนะความรู้สึกของเรามันก็จะเปลี่ยนกันไปตามกาลเวลานะ ไม่ได้แปลว่าคนเก่าของคุณนะคะหรือว่าคนใหม่ที่เข้ามาตอนนี้นะคะ เอ่อไม่มีใครใช่เป็นคู่แท้ไม่ใช่แบบนั้นนะอาจจะต้องใช้เวลากันอีกต่อไปนะคะนี่มันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะพิสูจน์รักแท้นะคะทั้งเก่าทั้งใหม่เลยนะตอนนี้นะคะ อืมแต่ถ้าจะใช่หรือไม่ใช่นะคุณก็ไม่ได้แคร์นะมีนพิจิกกรกฎคุณรู้สึกว่าปลายหน้านะคะยังมีหนทางสว่างรออยู่นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไงนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า